ตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีก็ได้มีการจัดโครงการโรงพักของหนูนะคะตามนโยบายของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใต้ยุทธศาสตร์ห้ารั้วป้องกันค่ะ พลตำรวจตรีคำรบปัญญาแก้วรองผู้บัญชาการภาคเจ็ดได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการโรงพักของหนูที่ห้องประชุมกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี ตามนโยบายของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใต้ยุทธศาสตร์ห้ารั้วป้องกันได้แก่รั้วชายแดนรั้วชุมชนรั้วสังคมรั้วโรงเรียนและรั้วครอบครัว ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์หลักในการดำเนินการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมุ่งเน้นการบูรณาการร่วมกันในทุกระดับ ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด ซึ่งจะส่งผลกระทบให้ก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมปัญหาความไม่ปลอดภัยของทรัพย์สินปัญหาความมั่นคงของชาติซึ่งส่งผลกระทบต่อสังคมโดยรวมทางกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีจึงได้จัดให้มีโครงการโรงพักของหนู โดยการให้โรงเรียนได้ทำการคัดเลือกเด็กนักเรียนที่อยู่ในช่วงประถมศึกษาปีที่ห้าและหก ซึ่งเป็นช่วงวัยที่เด็กกำลังจะเปลี่ยนแปลงจากวัยรุ่นสู่วัยจากเด็กสู่วัยรุ่นเป็นวัยที่ล่อแหลมที่อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหายาเสพติดได้ง่าย จำนวนหนึ่งร้อยคนจากโรงเรียนต่างๆในจังหวัดราชบุรีมาเข้าร่วมโครงการโรงพักของหนูเพื่อให้เด็กๆที่เข้าร่วมโครงการได้มีความรู้ความเข้าใจในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในครอบครัวหรือชุมชนของตนเอง รวมทั้งได้เรียนรู้การปฏิบัติหน้าที่และภารกิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งจะทำให้เด็กที่เข้าร่วมในโครงการนี้จะมีทัศนคติและความรู้สึกที่ดีรวมทั้งมีความศรัทธาต่อตำรวจมีสำนึกในการเป็นพลเมืองที่ดีได้รู้ถึงโทษและอันตรายของยาเสพติด โดยมีวิทยากรซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ผ่านการฝึกอบรมในโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในนักเรียนหรือที่เรียกกันว่าครูแด มาช่วยกันในการให้ความรู้กับเด็กในโอกาสนี้ด้วย
ได้แก่รั้วชายแดนรั้วชุมชนรั้วสังคม รั้วโรงเรียนและรั้วครอบครัว เป็น
นี้เพราะว่าโครงการแดงนั้นเป็นโครงการที่ตำรวจนะครับ ซึ่งรวมทั้งทางครูแด ครูแดทุกๆคน แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าพวกหนูๆ
แล้วอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ บรรยากาศในวันนี้นะครับ